只此今生就这样已足够。
ตอนที่แปดสิบเอ็ด สตรีไยต้องแกร่งกล้าถึงเพียงนี้ กระบี่และรังสีกระบี่ของลั่วหยาง ดังจิตรกรเอกใช้พู่กันขนาดใหญ่ตวัดสาดน้ำหมึกใส่ รังสีกระบี่โชติช่วง จนกระบี่ที่สองของซ่งเนียนชิงไม่ทันเข้าใกล้ก็ถูกบดขยี้เป็นผุยผง ซ่งเนียนชิงไม่ล่าถอยกลับขึ้นหน้า วิ่งซอยเท้าเลียดผืน พุ่งไปเบื้องหน้าหนึ่งจ้างกว่าแล้วหยุดชะงัก ปลายเท้าบิดหมุน พื้นรองเท้าใหม่เอี่ยมถลาลื่นไปบนพื้น เปลอะดินโคลนเป็นแถบ มือซ้ายถือกระบี่ไพ่หลัง มือขวากอดกระบี่ไว้ตรงแผงอก จ่อปลายกระบี่ลงพื้น ตวัดปลายกระบี่ยันด้านล่างกลุ่มรังสีกระบี่ของลั่วหยาง กระบี่ในมือซ่งเนียนชิงค่อยๆงอทีละนิด จนกลายเป็นกระบี่โค้ง เขาคำรามเสียงเบา ถึงกับตวัดเกี่ยวรังสีกระบี่แข็งกร้าวนั้นไปด้านหลัง ร่วงตกลงบนท้องถนน พื้นยุบเป็นหลุมขนาดใหญ่ลึกจนไม่เห็นก้น ส่วนกระบี่ของซ่งเนียนชิงไม่กระเด้งกลับมาตั้งตรง ยังคงอยู่ในสภาพโค้งงอ เขาโยนกระบี่โค้งงอขึ้น ไม่รอให้มันตกลง ปลายกระบี่ในมือซ้าย แทงขึ้นชนกระแทกส่วนกลางของกระบี่โค้งงอ บังเกิดเสียงดังเคล้งขึ้นกระทันหัน เหมือนเสียงระฆังเพลงของวัดวาอาราม ลั่วหยางยังคงเดินขึ้นหน้าอย่างไม่รีบร้อนไม่เชื่องช้า เหยียดแขนออกปัดคลื่นเสียงกระบี่ออกอย่างขอไปที ซ่งเนียนชิง จากชนปลายกระบี่กับส่วนกลางของกระบี่โค้ง เปลี่ยนเป็นเคาะตามแนวขวาง เสียงที่สองดังก้องดังกลองแรง ทึบทุ้มถึงที่สุด เพลาเช้าเคาะระฆัง เพลาเย็นตีกลองแรง เสียงกลองสังหารคน เสียงระฆังสยบวิญญาณ สองกระบวนท่านี้ ซ่งเนียนชิงคิดได้ขณะลอบท่องยุทธภพเมื่อยี่สิบปีก่อน และขอพักค้างแรมในวัดไร้นามแห่งหนึ่ง เขาสำแดงสองกระบวนท่าไม่หยุด เพียงพริบตาก็สำแดงถึงหนึ่งร้อยแปดครั้ง ลั่วหยางยังคงเดินตัดตรงมา ถึงขั้นคล้านจะยกมือกัน คลื่นเสียงกระบี่ไปถึงที่ใด ที่นั่นหักพังเสียหาย แต่ลั่วหยาง ในเมื่อบุกฝ่าสังหารตามลำพังในเป่ยหมังได้ถึงสองครั้ง คลื่นเสียงกระบี่ลุกเล่นเล็กน้อยเท่านี้ นับประสาอันใดกัน สองกระบี่ของซ่งเนียนชิง ในที่สุดก็รับแรงกระแทกกันเองไม่ไหว หักสะบั้นร่วงตกพื้น เขาไม่ได้หมุนตัวไปหยิบกระบี่จากหลังม้า แต่กระทำมุทากระบี่ ควบคุมสามกระบี่ออกจากฝัก กระบี่ทะยานขึ้นจากหลังม้าเป็นเส้นโค้ง ดังสายรุ้งพาดตกลงเหนือศีรษะลั่วหยาง ผมเผ้าหนวดเคราซ่งเนียนชิงลอยตั้งขึ้น แขนเสื้อชุดครามสะบัดไหว สองขาจมลงพื้นถึงหนึ่งเชีย ลั่วหยางเรียกได้ว่าไม่เห็นผู้ใดอยู่ในสายตา สองมือไพล่หลัง ก้าวหนึ่งขาออก เหยียบพื้นศิลาชิงสือจนแตกร้าว เศษหินลอยกระเด็นขึ้น เหมือนการต่อสู้กับเติ้งไท่เอ๋อที่เมืองตนห่วง แต่ว่าตอนนั้นขาย่ำพื้น น้ำฝนสาดกระเซ็นขึ้นเป็นพันหมื่นกระบี่พิรุณ แต่ครั้งนี้เมื่อหนึ่งกระบี่แทงตรงเข้ามา เศษหินดีดกระบี่จนเบี่ยงออก ภายในระยะสามสิบเก้า สามกระบี่โจมตีโดยได้ผลถึงหกสิบกว่าครั้ง ปลายแหลมกระบี่หักสะบั้นไปนานแล้ว ระยะห่างระหว่างนางและซ่งเนียนชิงร่นลงเหลือไม่ถึงสิบจัง ซ่งเนียนชิงกดสองมือลง สามกระบี่ที่เหลือความยาวเพียงครึ่งหนึ่ง แทงใส่ลั่วหยางพร้อมกัน นางเพียงกวาดแขนออก รวบสามกระบี่ที่เป็นธนูสุดปลายง้างไว้ในกำมืออย่างขอไปที แล้วเดินหน้าต่อไป แต่ต่างจากกระบี่แรกที่ถูกนางบีบจนคันกระบี่แหลกสลาย สามกระบี่ในมือนางไม่เพียงไม่สิ้นพลังชีวิต รังสีกระบี่กลับคล้ายหน่อไม้หลังฝน เจริญงอกงามขึ้น ขณะเดินเชื่องช้า นางก็ก้มลงมอง สัมผัสได้ถึงสภาวะงูกลืนช้างในฝ่ามือ แต่นางไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ใดๆ รังสีกระบี่ของสามกระบี่แตกยอดงอกรากในมือนาง ซ่งเนียนชิงหรี่ตา ก่อนดีดนิ้วดังปอก หมาตัวนั้นรีบย่างหยอกเข้ามาอยู่ข้างกายซ่งเนียนชิง เขาหยิบกระบี่ยาวที่มีพู่ห้อยเพียงเล่มเดียวจากหลังม้า ตัวกระบี่แวววามดังคันช่อง จึงมีชื่อว่าฉายกำแหง ตอนนั้นพกสิบสองกระบี่ไปเมืองอูตี้ ซ่งเนียนชิงเป็นแค่หน้าใหม่ในป่ากระบี่เพิ่งเข้าสู่ยุทธภพ ส่วนหวังเซียนจือเป็นที่ยอมรับว่าเป็นอันดับหนึ่งแห่งใต้ล่า แต่ซ่งเนียนชิง ไหนเลยเคยถอยแม้แต่ครึ่งก้าว กระบี่ฉายกำแหงเล่มนี้ เป็นกระบี่ที่เขาหลอมเป็นเล่มแรกหลังจากเก็บตัวฝึกบำเพ็ญ มือกระบี่แต่ละคนของสากกระบี่ล้วนเป็นช่างหลอมกระบี่ ต้องหลอมกระบี่พกของตนเองในเตาหลอมกระบี่ แม้สากกระบี่มีกระบี่เป็นหมื่นพันเล่ม แต่เหล่านั้นล้วนมีไว้เพื่อระลึกถึงบรรพชนรุ่นก่อน เริ่มตั้งแต่สมัยซ่งเนียนชิง สากกระบี่ห้ามรุ่นหลังเลื่อมใสโบราณดูแคลนปัจจุบัน อาคันตุกะหลายท่านจึงกล่าวว่า บัดนี้สากกระบี่ไร้กระบี่โบราณ ฉายกำแหงอยู่ในมือ ความฮึกเหิมพลันบังเกิด จิตกระบี่ยิ่งพิสุทธิ์กระจ่าง สตรีชุดขาวก้าวขึ้นหน้ามาไม่หยุด ดูท่าไม่คิดเป็นฝ่ายลงมือ ยิ่งนางทำเช่นนี้ ซ่งเนียนชิงยิ่งกดดัน นางเดินอย่างลอยชายทีละก้าว คุกคามจิตใจซ่งเนียนชิงอย่างยิ่ง เขาไม่หยิบกระบี่อื่น คว้าเพียงฉายกำแหงเล่มนั้น ใหญ่ไม่ใช่เห็นสำคัญสตรีผู้นี้อยู่เงียบๆ ขณะรวบรวมสภาวะ ก็มองไปยังสตรีที่มีที่มาที่ไปไม่กระจ่าง สามกระบี่ดังรุ้งยาวพาดผ่านเวหามีชื่อว่า จังหวะชัยภูมิและสมัครสมาน ใช้เพื่อรับมือเขตขั้นดัชนีอัศจรรย์โดยเฉพาะ ทุกครั้งที่เขารู้แจ้งหนึ่งกระบวนท่าจะหลอมหนึ่งกระบี่ หลายปีมานี้ หลอมกระบี่หล่อเลี้ยงกระบี่อย่างขยันขันแข็ง กระบี่สิบสี่เล่มเต็มไปด้วยแรงกายแรงใจ หากศัตรูเขตขั้นเดียวกันประมาท ย่อมเสียเปรียบครั้งใหญ่ เดิมทีเขาคิดหลอมให้ถึงยี่สิบกระบี่ หวังต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับเติ้งไทเออหรือหวังเซียนจือ เพียงแต่ไม่อาจขัดราชโองการ ได้แต่ออกจากด่าน สวมชุดครามพกกระบี่ท่องยุทธภพ แรกเริ่มเดิมที ไม่คิดว่าซื่อจือของเปยเหลียงจะต้านสิบสี่กระบี่ได้ คิดว่าออกเพียงห้าหกกระบี่ สถานการณ์ใหญ่ก็กำหนดมั่นแล้ว ซ่งเนียนชิงพลันถลึงตากว้าง สามกระบี่ดังม้าพยศ ลอยวนรอบตัวลั่วหยางอย่างบ้าคลั่ง จังหวะชัยภูมิและสมัครสมาน ล้วนมอบให้เจ้าก็ไม่เป็นอันใด ลั่วหยางสตรีชุดขาวแค่นเสียงเฮ่อเย็นชา ถ่ายเทกระแสปราณ สีม่วงเหลืองและขาวหนาท่าท่อนแขนเข้าสามกระบี่ พวกมันดังคนหิวโหยได้กินอาหารจนอิ่มหนำ ซ่งเนียนชิงถอนหายใจอย่างตกตะลึง เขตขั้นปรากฏการณ์ฟ้า ประเสริฐประเสริฐ ทั้งสองอยู่ห่างกันเจ็ดแปดจัง ซ่งเนียนชิงประมุขสากระบี่ตงเยี่ย ไม่โมโหกลับหัวรอ หลับตาลง ประกบสองนิ้วปาดเบาๆบนฉายกำแหงที่วางพาดตรงทรวงอก เอ่ยพึมพำว่า สหาย เจ็ดกระบี่ก่อนหน้าเจ้า นับว่าตายอย่างคุ้มค่า ลั่วหยางปรบมือ ยิ้มเอ่ยว่า รากฐานหลายร้อยปีของสากกระบี่ตงเยี่ย มีตบะน้อยนิดเท่านี้เองหรือ ซ่งเนียนชิงไม่ได้ลืมตา แต่กล่าวด้วยรอยยิ้ม คอยดูไม้ผูถือโคมฉายกำแหงมองแผ่นดินเสียก่อน ซ่งเนียนชิง ชายชาราชุดครามแทงกระบี่ออก แต่ภาพฉากต่อมาไม่อาจเรียกว่าสถานฟ้าดินพูดผีโหยให้ ในสายตาคนไม่ชำนาญ รู้สึกเพียงหน้าขัน เหมือนเด็กน้อยเพิ่งเริ่มฝึกกระบี่ ถือกระบี่หนักไม่ไหว แต่ยังฝืนถือพลางวิ่งตุปัดตุเป๋เข้ามา ฝีเท้าว้าวุ่นสับสน สภาวะกระบี่บิดเบี้ยว ท่าร่างและกระบวนท่ากระบี่สับสน แต่ความเร็วกลับฉับไวยิ่ง ระยะทางเจ็ดแปดจั้งล่นเหลือเพียงระยะห่างสองกระบี่ในชั่วพริบตา คนทั่วไปฝึกกระบี่ อาจารย์อาวุโสมักปากเปียปากแฉะ เตือนว่าอย่าถูกกระบี่ควบคุม ศาสตร์กระบี่เช่นนั้นไม่มีอนาคต แต่ซ่งเนียนชิง ซึ่งนับได้ว่าเป็นปรมาจารย์มัคคากระบี่ที่มีจำนวนน้อยนิด กลับกระทำตรงกันข้าม คนเดินตามกระบี่ ไร้ซึ่งฤทธากระบี่ไพศาลสถานฟ้า ไร้ซึ่งเจตกระบี่ยิ่งใหญ่ วิ่งงนเงินไปมาถึงตรงหน้าลั่วหยาง นางขมวดคิ้ว ตบกระแทกหนึ่งมือออก โดยการชักนำของกระบี่ฉายกำแหง ซ่งเนียนชิงถึงกับหลบพ้นหนึ่งตบกระแทกของลั่วหยางพ้น คมกระบี่ตวัดไปทางหัวไหล่นาง ลั่วหยางต้องเบี่ยงตัวออกจากแกนกลางถนนเป็นครั้งแรก สองนิ้วหนีบปลายกระบี่ฉายกำแหงไว้มั่น รอนางสั่งสมพลัง ปลายกระบี่พลันบิดหมุน ท่าร่างซ่งเนียนชิงหมุนตาม กลายเป็นบุปผากระบี่เปี่ยมสีสัน ลั่วหยางงอนิ้วดีด ซ่งเนียนชิงรีบถอนกระบี่ฉับพลัน ล้มลุกวนไปครึ่งรอบ ฉวยโอกาสแทงกระบี่ใส่แผ่นหลังลั่วหยาง คราวนี้นางไม่ลงมืออีก สองขาไม่ขยับ เอนตัวหงายไปด้านหลัง กระบี่เล่มนั้นพลาดเป้า แต่รังสีกระบี่กลับปะทุระเบิดใส่บริเวณที่นางหงายหลังลง สองขาของนางปักหลักอย่างราก หมุนตัวไปทางซ้าย หลบรังสีกระบี่เลิศล้ำกลุ่มนั้นพ้น แต่ซ่งเนียนชิงได้เปรียบแล้วไม่ลดละ กระบี่ฉายกำแหงยังตวัดกวัดแกว่ง ชั่วขณะนั้น รอบด้านทั้งสองคนปรากฏรังสีกระบี่ตัดสลับ ดังเมฆหมอกส่องแสงเรื่อเรืองละลานตา ในที่สุด ลั่วหยางก็ขยับออกหนึ่งก้าว รังสีกระบี่ในมือซ่งเนียนชิง บดขยี้พื้นถนนและสิ่งปลูกสร้างสองข้างทางจำนวนนับไม่ถ้วน ฝนธุลีตลบฟง ลั่วหยางเดินบ้างหยุดบ้าง ปล่อยให้รังสีกระบี่แผงฤทธิ์ นางยิ้มเอ่ยว่า ดูคล้ายไร้ร่องรอยให้เสาะหา แต่แท้จริงแล้ว คดเคี้ยวไปตามปราณมังกรใต้ล่า นับว่าหนึ่งกระบี่นี้ สัมผัสธรณีประตูเขตขั้นปรากฏการณ์ฟ้าแล้ว ทั้งสองกลับมาสู่ตำแหน่ง ลั่วหยางอยู่ทางเหนือ ซ่งเนียนชิงอยู่ทางใต้ นางมารชุดขาวผู้ปั่นป่วนยุทธภพของเปยหมังและหลีหยาง คว้าหนึ่งกระบี่ที่แทงใส่ลำคอไว้มั่น ซ่งเนียนชิงลืมตาขวับ ตวาดเดือดดาล สาวเท้าออกหนึ่งก้าว แทงปลายกระบี่ไปเบื้องหน้าสามเฉีย ลั่วหยางสีหน้าสงบถอยหลังไปเพียงก้าวเล็กๆ ปลายกระบี่อยู่ห่างจากลำคอนางไม่เกินสองเฉีย รังสีแข็งกร้าวที่แผ่ซ่านออกจากกระบี่ พัดจรผมสองปอยของนางปลิวไสวไปทางด้านหลัง แขนเสื้อของมือที่คว้ากระบี่ไว้ส่งเสียงดังก้อง ลั่วหยางไม่ลนลาน ไม่สนใจโลหิตสดที่หลั่งรินจากฝ่ามือ เอาแต่จ้องซ่งเนียนชิงตรงๆ ยิ้มพลางเอ่ยว่า ดัชนีอัศจรรย์สังหารปรากฏการณ์ฟ้ามาแต่ที่ใดมากมาย ใส่หัวไป ลั่วหยางกำปลายกระบี่ไว้แน่น ก่อนผลักไปด้านหลัง ซ่งเนียนชิงที่ไม่ยอมละทิ้งกระบี่ ถูกด้ามอัดกระแทกทรวงอก ลั่วหยางคล้ายโมโหที่เขาไม่รู้จักสถานการณ์ หวดเตะรุนแรงใส่ช่วงอกอีกปาบ ซ่งเนียนชิงถูกเตะจนสองขาลอยเหนือพื้น ยังฝืนเสือกแทงกระบี่ไปข้างหน้า ปลายกระบี่ห่างจากลำคอลั่วหยางไปสองเฉีย ให้เจ้าเข้าใกล้ก็ได้ จู่ๆ นางก็ดึงปลายกระบี่เคลื่อนเข้าใกล้มาอีกหนึ่งเฉีย ยกยิ้มเย็นชา ยกฝ่ามือตบฟาด สะบั้นกระบี่ฉายกำแหงด้วยมือเปล่าทั้งอย่างนั้น ในเมื่อกระบี่หักแล้ว ซ่งเนียนชิงไม่อาจไม่ล่าถอย ลั่วหยางไม่แยแสจะตีสุนัขตกน้ำ โยนกระบี่หักทิ้งลงอย่างขอไปที ปล่อยให้ซ่งเนียนชิงเฉล็บกลับไปใกล้ม้าที่แขวนกระบี่ ถูกด้ามกระบี่อัดกระแทกทรวงอก ถูกหวดเตะใส่ โลหิตผุดซึมออกทางมุมปากซ่งเนียนชิง เขารีบดำรงกระแสปราณให้มั่นพลางทำหน้าประหลาดใจ หากต่อกรกับหวังเซียนจือ เขามีสภาพอนาถเช่นนี้ก็ว่าไปอย่าง แต่เผชิญหน้ากับสตรีที่ไม่เคยได้ยินชื่อในยุทธภพ เขาถึงมีสภาพเช่นนี้ เหตุใดนางถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ หรือว่าเขาเป็นกบในกะลามานานเกินไปแล้ว วาจาต่อมาของนางทำให้ซ่งเนียนชิงถึงกับกระฟัดกระเฟียด ข้าสอนเจ้าให้ใช้กระบี่เอง